พร้อมยัง
แล้วเลย
อ้าว
อ่ะ น้องชายยังไงบ้างวันนี้ก็ถือว่าย้ำชัยในรายการวันลุมพินีครั้งก่อนเคยปะทะกันใน onechampionship
ครับผม
ยก สองวันนี้นี่สุดดูเดือดเลย
ครับ
แสงมณียกเครดิตให้เราว่ามาดีมาก เราพูดยังไงถึงแสงมณีหน่อยน้องไปนี่
ก็ไฟล์นี้ก็แสงมณีก็มาดีเหมือนกันครับ แต่คือว่าเราวางแผนมาดีกว่าครับ
เราวางแผนยังไง
ก็กะ3ยกเรายังไงเราไม่กลัวอยู่แล้ว3ยกอ่ะเรากะวางแผนมากะเดินอัดตั้งแต่ยกแรกครับก็พอเราเดินอัดก็ดูว่าเหมือนเขามีอาการหมดอะครับเขาหมดเขาแผ่วให้เราเห็นอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ รู้เลยใช่ไหมตั้งแต่ยกหนึ่งหรือยกสองที่เขาแผ่ว
ใช่ครับ ก็ปลายยกสองก็
แบบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
อืม
บอกยกสามเราต่อยเขา เกือบหล่นอ่ะลื่นหล่นแต่ว่าอะไรช่วยไว้
หล่นครับหล่นครับลูกนั้นโดนเต็มๆครับคือหล่นครับแต่คือจังหวะเขาไปติดเชือกพอดีอะครับ
ติดเชือก
เหรอ
ครับ
โอ้นี่เธอว่าน็อกนี่ได้โบนัสนะเนี่ย
ถ้าอยู่กลางเวทีก็ไม่แน่ครับอาจจะนับครับลูกนั้นครับ
เหรอ เสียดายป่ะ
เสียดายครับเสียดายครับ
อ๋อแล้วครั้งนี้มีอะไรที่ เขาทำให้เราหนักใจบ้าง
ก็ไฟล์นี้ก็ถือว่าแสงมณีวางแผนมาดีครับ
อืม
ก็มีเตะซ้ายต่อยซ้าย
อืม
ดักศอกซ้ายครับก็ถือว่าไฟล์เนี้ยเขาก็มาดีของเขาครับ
เออ
ตอนที่แสงมณีเดินตอนนั้นเราตกใจไหมเพราะว่าแสงมณี
ไม่ครับกะ คือเขาเดินแป๊บเดียวครับแต่ถ้าเขาเดินยาวๆผมกะว่าโดนของผมแน่นอนครับเพราะว่าผมกะให้เขาเดินมาหาผมจะดักต่อยครับแต่คือเขาเดินได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ถอยตั้งหลักคืนนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องเป็นตัวไล่ต่อยครับ
ยังไงบ้างอะน้องกลับมาเปิดที่วันลุมพินีได้สวยงามแล้วเป้าหมายใน onechampionship เรายังมีสัญญาอยู่ไหม
ก็ยังมีครับสัญญาก็ยังมีอยู่ครับ
จะ ระบุได้ไหมว่าต้องต่อยอีกกี่ไฟต์ใน onechampionship เนี่ยสัญญาเนี่ย
อันนี้ผมไม่ได้ดูสัญญาแน่ชัดครับ
แต่ว่ามีสัญญาอยู่
มีครับ
อยากจะไป onechampionship เร็วๆไหม
ก็อยากครับอยากครับก็ฝากถึงบอสด้วยครับบอสชาตรีนะครับ ก็ดูฟอร์มการชกของผมในวันนี้ถ้าเหมาะสมก็ผมก็อยากต่อย รายการวัน รายการใหญ่อะครับ
จำได้ไหมไปต่อยมากี่รอบ onechampionship เนี่ยประมาณ
ประมาณ 4-5 รอบครับ
ก็ถือว่ามีประสบการณ์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
รุ่นไหนน้องที่เคยไปต่อย onechampionship
ก็รุ่นพี่โอเป็นแชมป์ครับ
ก็ถือว่ารุ่นใหญ่เหมือนกัน
รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเปิดหัวสวยแล้ว
ครับ
มีหลายคอมเมนต์เลยถามกันมาเรากับยอดเหล็กเพชรนี่เจอมากี่ครั้ง
เจอกันมา2 ครั้งครับ
ถ้านวมเล็กสักทีได้ไหม
ก็แล้วแต่บอสครับ
แล้วแต่บอสนะ
ครับผม
สองครั้งนี่เราพลิกแพ้ตลอดเลย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าต้องรอดูว่าถ้านวมเล็กสักทีอาจจะถูกตลาด
ครับ
วันนี้อยากอ่ะ
ส่วนตัวเราคาใจไหมกับพี่ยอดเหล็กเพชรอยากจะกับเขาสักครั้งไหมน้อง
ก็แล้วแต่แฟนมวยครับผมถ้าจัดให้ต่อยผมก็ต่อยได้ครับเพราะว่า
ครับ
ถ้า3 ยกก็ผมมองว่าน่าจะสนุกอะครับคู่เนี้ย
อ่า
อืมเพราะ
เหรอ
ที่เจอกันมาสองครั้งก็คือมวยไทยห้ายก
มวยไทย5 ยกครับ
คิดว่าจะครบยกนะ
ถ้าต่อยของวันนวมเล็ก4 ออนนะเปิดนิ้วผมมองว่าคู่เนี้ยใครพลาดหล่นแน่นอนครับ
หล่นแน่เราก็มั่นใจว่าเขาต้องหล่นใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อืม
เราโดนเราก็หล่น
ใช่
ถ้าผมโดนผมก็หล่นครับ
<laughs> โอเค
อืม
อันนี้สงสัยได้จัดแน่
วันนี้โดนทีต่อทีแล้วเนี่ย ทนได้อยู่
ทนได้ครับทนได้ครับคือ เราโดนเขาต่อยจังๆหลายหมัดนะแต่คือแบบว่ามันแค่มึนแป๊บเดียวแล้วก็
อืม
คือเรากลับมาได้ครับแบบ เราดูแล้วเราโดนอาวุธเขาเราทนได้ครับ
อืม
อืมก็ถือว่าวันนี้นี่
กังวลเกี่ยวกับแข้งซ้ายเขาไหมเขาเตะปังปังปังมาเป็นชุดเลยอ่ะ
สวยเลย
ก็ตอนซ้อมก็เรากะ เก็บแข้งซ้ายอยู่แล้วครับบังแข้งซ้าย ให้ได้ครับ
วันนี้ก็
ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างน้อง
ก็อยากขอบคุณบอสชาตรีนะครับที่ให้โอกาสผมกลับมาต่อยวันอีกครั้งนะครับแล้วก็ท่านสจเปียกอุทัยนะครับ หัวหน้าค่ายนะครับที่ให้โอกาสผม ได้มาต่อยวันในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อืมก็ฝากแฟนคลับทั่วประเทศ
ก็ฝากแฟนมวยครับที่ติดตามกุหลาบดำนะครับแล้วก็ชื่นชอบในกุหลาบดำนะครับ กุหลาบดำกลับมาแล้วครับ
อืมก็วงเล็บไว้สักหน่อยนะได้เจอยอดเหล็กเพชรอีกครั้งหนึ่งน่าจะมันแน่นอนนวมเล็กเนี่ย
น่าจะมันครับ
ไม่ครบยก
ผมมองว่าครบยกยากครับคู่นี้
อ๋อ
<laughs> โอเคครับมีคำถามไหมครับ
อย่างนี้จัดได้ ได้ต่อยแน่
<laughs> ใครมีคำถามบ้างไหม
<laughs> อย่างเงี้ยโอเค
ไม่มีครับขอบคุณมากน้อง
ครับขอบคุณครับ